ผู้ลังคนเนี่ยไปวัดบ่เศร้ากับบาปบ่เศร้า หันเลือแต่ไปคือคือ หาบกระตาไปคู่มือคู่มือ ไปใส่เหรอไงกับกูข้ามวัด มิตรเจ้าเราบอกข้ามมิตรกูเราข้าม ถ้ากูบ่ไปพระมันจะได้สแตกเพราะว่า บาปซ้ำ <laughs> อีหลีเด้ บางเทื่อบาปแต่ใส่บาทพุ่น หอบก็เข้าบักไงคือคือ มาเด้อสูใส่บาท มาเด้อเบิ่งกูเป็นตัวอย่างนี่กูมักทานพุ่นว่า ถือกองเข่าใหญ่ห้องใส่หมูคือคือมาเด้อมาทาน ย่างไว้ในอีหานั่นพุ่นว่า มันนั่งเฮี้ยงกัน มาเด้อมาทานน้ำการไว้ใส่บาท บักได้น้อยบักนึงย่างพานหน้าไปบอกพ่อมึงใส่ในคนพ่อคนเมงบ่ใส่บัตรเธอจะซุ่มนี่พอ ไปหาว่าผู้อื่นผู้ดีแล้วบาด <laughs> เออซองไปซองมาบัดนี้ห้องใส่หลานบัดนี้ห้วยพามาแล้วเอ้าย่างไว้ในอีนั่น กูเลยว่าผ้าบ้าสามพันมาหกสามห้ามึงเอ้ยพอพอ ไปปล่อยพระผุดบาด